ที่กักตัวที่เขาไม่
ไม่มี อือหือครับผม ได้ได้เดี๋ยว พูดคุยกันหน่อยว่าแบบว่าเอาไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับผม โอเคสวัสดีครับลูกเพจมามาอีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าตอนนี้เราถึงที่ เวียงสาแล้วนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับเวียงสานะครับ อ่า ก็ทั้งหมดนี้นะครับหมดท้ายกระบะนี้เราให้เวียงสาเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าเรามาเอ่อจุดมุ่งหมายสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าเยอะนะฮะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหลังนะครับเตียง อ่านี่หัวเตียง นี่นะครับดูพี่ๆเขากำลังยกนะฮะ ใช่ครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการยกกันก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้เรา พูดคุยนะครับผมกับพี่ที่บอกเข้ามานะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่พิญญานะครับผม
พี่พิญญา ค่ะเป็นผอรพ เป็นผอรพสตแม่สาครนะคะเป็นหัวหน้าพยาบาลค่ะของรพสตอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะที่ขอไปนะคะเราก็จะกระจายให้ในส่วนที่กักตัวที่ที่นอนกับพื้น
ครับ อืม
นะคะที่ถ้ามีเตียงหรือว่าอยู่ที่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ให้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าส่วนไหนเนี่ยที่ว่าหอประชุมหอประชุมอ่ะที่นอนกับพื้นอ่ะมันก็อันตราย
อ๋อ ฮะ
เพราะหอประชุมแต่ละหมู่บ้านอ่ะมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ อืม
บางทีก็นอนโต๊ะโต๊ะ
แล้วในจะพื้นจะอะไรที่มันไม่สะอาดอีกอะเนาะ
นอนใช่ใช่ นอนกับพื้นมันก็น่ากลัวเหมือนกันกลางคืนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ใช่
ต้องยังไงต้องขอขอบคุณนะคะของทาง
ครับ
เพจอีจันนะคะที่ได้ช่วยเหลือมาไกลมากเลยค่ะยังไงแล้วเราก็ขนลุกเหมือนกันนะคะต้องขอขอบ
ครับครับยินดีครับยินดี
<laughs> ต้องขอขอบพระคุณมากเลยในยามฝนตก ในยามที่ดูแลกันนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ
โอ้ร้องไห้
ทั้งทั้งประเทศเลยนะคะที่ได้สนับสนุนมาทางเพจอีจันนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวแทนนะคะที่รับ
ครับ
ในจังหวัดน่านค่ะขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อืม ครับครับขอบคุณครับอ่ะพี่ช่วยเล่าว่าเอ่อบรรยากาศของการติดเชื้อการรับมือกับผู้ป่วยโควิดตอนนี้มันมันเป็นยังไงเรายังไหวกันไหม
คือตอนนี้นะคะที่ที่ที่ของอำเภอเวียงสาเป็นเมืองหน้าด่าน ถ้าจะเข้าจังหวัดน่านนะคะเป็นเมืองหน้าด่านสังเกตว่ามันจะผ่านเขาครึ่งแล้วตรงจุดนี้ของสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยก็คือ ทุกๆวันอะเราจะมีทุกจังหวัดเออทุกอำเภอจะมาที่นี่หมด เพื่อมารับมารับผู้ป่วยโควิดที่มาจากต่างจังหวัดที่ที่เขาครึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็จะมี อ่ากลุ่มรถ กู้ชีพกู้ภัย ในเขตอำเภอและ รถรับรับ ผู้ป่วย และรถนำนำผู้ป่วยถ้าเกิดผู้ป่วยมีรถปิกอัพรถอะไรส่วนตัวมาเราก็ประสานไปศูนย์ call center
อืม
ทางอำเภอเวียงสาเราเนี่ยก็เป็นคนศูนย์กลางที่จะดูแลน้องๆหรือว่ารถทุกคันที่มาที่เขาครึ่งนะคะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็วันหนึ่งมันจะมีอยู่สี่คัน สี่คันแล้วก็สับเปลี่ยนมาแต่ละอำเภอมาที่นี่หมด วันนี้เราก็ขอน้ำดื่มน้ำดื่มนะคะขาดแคลนมากน้ำดื่มเราก็ขาดแคลนมากสำหรับ ไม่มีเลยค่ะน้องวันวันหนึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ วันนี้ได้น้ำดื่มจากที่คนคนบริจาคก็มาที่สำนักงานสาธารณสุขแล้วเราก็เอาไปไว้ที่รพสตที่ใกล้ๆเขาครึ่งให้เขาไปรับเอา วันหนึ่งก็บางทีน้องเขาก็สี่คันแปดคัน
อืม
ทุกคนนะคะที่เข้าน่านแล้วก็ รถนำนี่ก็จะนำไปแต่ละอำเภอ ไปแต่ละโรงพยาบาลสนาม
อืม
ก็คือสนาม โรงพยาบาลน่านสนามโรงพยาบาลเวียงสาสนาม ที่ ในเมืองแล้วก็ที่พระธาตุวังผาค่ะ
อืม
แต่ที่เราขาดแคลนก็คือ <laughs> เรื่องอาหาร
อาหาร
น้ำดื่มอย่างน้อยเราก็อยากได้บริจาคในเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ครับ อืมก็แต่ว่าก็ก็ยังพอมียังพอมีประชาชนเข้ามาบริจาคเรื่อยๆแต่ว่า
ยังยัง
ยังเลยเหรอฮะอ๋อ
เพิ่งมีเพิ่งมีอยู่สองเจ้าเองสองเจ้า
อ๋อก็แสดงว่าคือขาดเลย
ขาดขาด
ขาดเลยนะครับ
แล้วมีน้องอีกคนนึง
อ่ะแล้วแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าประชาชนคนที่ดูอยู่เขาอยาก มาร่วมบริจาคเช่นข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ยเอามาให้ที่ไหนพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ มาที่นี่แหละค่ะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ
อ่า ต้องติดต่อใครว่ายังไง
ติดต่อพี่ก็ได้ค่ะค่ะพี่พิญญาไปมูลเปี่ยมนะคะ
ติดต่อพี่เลยนะ ครับผม
ติดต่อพี่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะพี่อย่างอย่างอย่างเพจอีจันนะคะที่ผ่านมานะคะเอาชุด
ครับ
พี พี อี อะไรให้พี่พี่ก็ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะคะ
อืมอืมอืม
พี่เอาไปที่อำเภอที่เกิดการระบาด
อืม
อำเภอเชียงกลางอำเภอสันติสุขอำเภอแม่จริมสองแคว
อ่า
อำเภอเมืองท่าวังผานาน้อยนาหมื่นเวียงสาพี่มาไว้ให้หมดเลย
กระจาย
กระจายหมดเลยค่ะ
อืม
เพราะเราคือพี่น้องเดียวกัน
อืม
เราขอได้นิดหน่อยเราก็เอาตอนนี้ชุด พี พี อี ก็ขาดมากเลย อ่าน่านตายเป็นเคสที่เจ็ดแล้วค่ะเมื่อวาน
อืม
เจ็ดคนแล้วค่ะที่ตาย
เสียเสียชีวิตอีกหนึ่งคนเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะเป็นเจ็ดแล้วค่ะ
เป็นรายที่เจ็ด
ค่ะแล้วนำข้าววันละสามถึงสี่สิบ
อืม
นำข้าว
คือแบ็คโฮ
ค่ะแล้วมีน้อง มีน้องอีกคนนึง น้องอีกคนนึงอันนี้คือ
ครับ
น้อง อาสุรเชษฐ์มาด้วย
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้คือนักวิชาการนะคะที่เขาจะต้องสวอปน้องวันสวอปอาทิตย์ละเท่าไหร่
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ได้วันวันวันหนึ่งเราต้องสวอปเยอะขนาดไหนครับ
หลายสิบกว่า
อ่าอาทิตย์ละอ่าอาทิตย์ละสิบคนครับประมาณสิบคนแล้วแล้วแต่ว่าจะมีคนกลับจากไอ้พื้นที่เสี่ยงมาเนาะแต่แต่ละอาทิตย์จะไม่เท่ากัน
อันนี้เฉพาะเฉพาะตำบลนะ
เฉพาะตำบล
ครับ ครับ
ถ้าทางอำเภอนี่ก็วันหนึ่งประมาณ
อ่ามันสิบ
แปดเก้าสิบเนาะ
ครับสิบหกตำบลก็เฉลี่ยตำบลละประมาณสิบคนครับ
สิบคน
อ๋อตำบลละประมาณสิบคน
ค่ะ
อ๋อ
ก็มันมีสิบเจ็ดตำบลสิบเจ็ดตำบลก็ใส่ชุดเนี่ย พี พี อี เนี่ยต้องใส่สอง
โอ้ก็ประมาณสามสิบสี่สิบคนต่อต่อ
อ่ะ ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ต่อครั้งก็มันมันวันแรกแล้วก็เจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วัน ชุด พี พี อี ไม่มีนะคะตอนนี้ก็ใส่แบบประหยัดนะคะ ใส่แบบประหยัดแล้วก็
อืม
ในแต่ละวันเนี่ยสมมติว่าสิบคนจะบวกอยู่สองถึงสามคนที่กักตัว
อ๋อ ประมาณอ่ะสมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นร้อยถ้าถ้าเทียบร้อยคนเนาะ
สิบ น่าน่าจะยี่สิบเนาะน่าจะยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอฮะ
ก็ถ้าสิบหนึ่งติดสองอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ตอนนี้หนักมากเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่เรา ไหนนะ สุรเชษฐ์เรียกสุรเชษฐ์นะ เนี่ยต้องทำงานหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวพี่ให้สุรเชษฐ์เนาะเพราะว่าพื้นที่พื้นที่อำเภอเวียงสามันเป็นดอยเนาะเป็นดอยร้อยยี่สิบเจ็ดหมู่บ้านเนาะ
ครับ โอ้
ร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้แล้วแล้วแล้วเวลาคือเวลาขนข้าวขนน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปส่งเขาที่ดอย
ไม่ให้น้องลงดอยมารับ
โอ้ให้ให้ให้พนักงานบนดอยนั่นนะ
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่
อันนี้อันนี้น้องเขาอยู่สสชเนาะ
ชอบบนดอยครับ
บนบนดอยอ่ะเดี๋ยวบอกให้น้องปัญหาของน้องวันนี้ที่
ครับ
อ่า
ที่น้องเจอก็คือ
ครับ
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 คนมากักตัว
ผมอ่ายังไงบ้างครับพี่
อ่าคนมากักตัวครับจะขึ้นไปดูแลก็ลำบากครับเป็นเป็นเขาเป็นดอยนะครับ
จากที่นี่ไปเจ็ดสิบห้าโล
จากที่สสอไปที่ทำงานก็เจ็ดสิบห้ากิโล
เป็นแหล่งผีตองเหลือง
อ่า อ่าเป็นแหล่งผีตองเหลืองกับแหล่งเผ่าม้งเผ่าเมี้ยน
อืม อืม
สามเผ่าครับ
ครับ
ลำบาก
อ่า
ผม
ยังไง
ผู้
ก็คือตรงนั้นเนี่ยมีการติดเชื้อเยอะเหรอฮะหรือว่า
ฮะ
ติดเชื้อ
ก็ก็มีเพราะติดจากกรุงเทพมานะครับแล้วก็มากักตัวที่บ้านนะครับ
อืมแต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนก็คือน้ำอาหาร
เขาลำบาก
ครับข้าวสารอาหารแห้งน้ำนะครับ
อืม ครับผมก็
ครับ
แล้วเส้นทางก็ขึ้นไปยากลำบากด้วยใช่ไหม
ยากลำบากครับต้องเดิน
พี่ต้องเป็นคนคนเอาน้ำเอาอาหารไปให้เขาด้วยเหรอ
งั้นเขามารับเอาเลย
ให้ให้เขามารับครับ
ฮะ โอ้เราต้องกระจายไปยังไงบ้างพี่พอไปถึงอ่ะกว่าจะถึงแต่ละกันในหมู่บ้านอ่ะ
ก็
ไม่มันมีจุด
อ๋อมันมีจุดเป็นจุดอสมก็ช่วยครับ
อ๋อมีอสมเออ
ต้องเดินเดินไปกลับสองสามกิโลนะ
ครับสามกิโลบางที่บางที่ก็ห้ากิโลครับไปกลับ
อ๋อ
ครับผม
เอารถเข้าไม่ได้
เห็นใจเห็นใจครับ
ครับ
อ่ะสู้ๆกันนะครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ๆสู้ๆ
ครับ
ยังไง
ครับ
ขอบคุณมาก
ก็ฝากด้วยนะ
ผม
นะครับ
คะ
ครับผม
ข้อขอน้ำใจนะเพราะเราเราคือจังหวัดจังหวัดน่านนะคะน่านเนิบเนิบแต่ว่า เราก็
อืม
ขาดแคลนเนาะมันไม่ได้เหมือนที่อื่นเราก็หาที่ไหนไม่ได้ก็ ที่ผ่านมาเราก็ได้รับการสนับสนุนเนาะจากเพจอีจันนะคะ
ครับอ่ะยินดี
ก็หาใครไม่ได้แล้วนอกจากเพจอีจันนะคะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวเตียงทั้งหมดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่เขายกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเป็นยี่สิบเตียงนะครับอ่ายี่สิบเตียงที่ขอไปนะฮะก็เดี๋ยวพี่ไปกระจายเอาเอง <laughs> ว่าไปที่ไหนบ้างนะครับโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็นี่แหละนะครับผมก็คือ เอ่อเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ต่างอำเภอต่างตำบล นะครับในแต่ละจังหวัดเจอวิกฤตโควิดซัดหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ